เอเนโตมาแล้วบรรจงมาตัว2ลูกนี้ถูกแล้วซ้ำได้เอาแล้วครับตีเสมอแรกของทางชัยวัฒน์แต่ว่าธง หรือไม่ต้องดูภาพช้าก็เนี่ยชัยวัฒน์เหมือนว่ามั่นใจว่าบอลข้ามเส้นไปแล้วบอลข้ามไปทั้งใบแล้วครับนู่นครับ
โอ้โห
หา ชี้ว่า 1-1 นะครับ ตีเสมอโดยชัยวัฒน์นะเมื่อสักครู่นี้
บอลที่เออร์เนสโตนะครับเป็นคนผ่านเข้าไปแล้วยิงจังหวะแรกเนี่ยโดนไม่เต็มแล้วครับแต่ว่าปาถึงชัยวัฒน์ยิงก็เหมือนแป๊กๆแต่ว่าบอลเนี่ยมัน ข้ามไปทั้งใบแล้วครับ ลายยืนอยู่ตรงเส้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าลูกนี้ น่าจะปล่อยให้ VAR ตัดสินใจ เนี่ยฮะดูจากมุมนี้ครับชัดเจนเลยครับถือว่าเข้าไปเยอะมาก
ครับ เจริญศักดิ์โยกหนีซีเกตแล้วเปิดมาทั้งเสาสองโอ้โหของโดนย้อยเย้ย 1-0 ที่สมุทรปราการขึ้นนำแล้วครับ
โอ้โห เทคสวยสุดๆจริงๆแล้วก็ต้องชมคนจ่ายครับ
จับได้จังหวะพอดีเลยนะครับ
ใช่ครับ สวยงามมากครับทั้งคนจ่ายแล้วก็คนจบครับ1-0ครับ
ดูว่าเจริญศักดิ์พีรดลมาแล้วมองแล้วเหลือบแล้วเหลือบแล้วไหลให้กับพีรดลฉ่ำรัศมีโอ้โหสุดยอดมากลูกนี้ยิงด้วยข้างเท้าด้านนอกใส่ก้อยนะครับ 2-0
โอ้โหสุดยอดตรงนี้มันเป็นเกมที่มาจากกรอบเขตโทษของสมุทรปราการด้วยนะครับ
ฝั่งขวาขึ้นมาของเจริญศักดิ์เจริญศักดิ์แต่งดีครับว่างแล้วเปิดมาเน้นๆลูกนี้มงเต็มๆครับเรียบร้อยครับโอกาสบุกโหนแรกของสมุทรปราการครับนำตั้งแต่3นาทีแรกเท่านั้นเอง
มาแล้วก็เปิดมาให้กับทางจากกิจลาดตระกูลครับ ดูกันอีกครั้งครับ ล็อกแล้วรอเหลี่ยมตรงกลางเลยครับสุดท้ายเทคมาแต่ไกลครับทาง จากกิจครับ ลูกนี้ถือว่าโหม่งดีมากครับ จังหวะที่สันติภาพเองก็เหม่อเหมือนกันนะครับขาหลังเลยครับ
เอาเล่นเร็วมาตีเสมอได้เลยครับโอ้ลูกนี้นี่ชาร์จโล่งกลางประตูครับทางชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์
ดูกันอีกครั้งครับ งัดมา เจริญศักดิ์แตะมาโอ้โหเล่นเร็วมากครับเล่นกัน3จังหวะเลยครับ พีระดลเจริญศักดิ์แล้วก็มาที่ชยาวัฒน์ครับดูครับแปะแล้วโอ้โหคุณ
ออกมาทางขวาที่สุพนันท์ เจริญศักดิ์วงกรบรรจงเปิดจะให้กับทาเดลีเอาแล้วถึงด้วยครับแล้วกดโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นยุทธวิชัยเลิศล้ำนะครับมาอยู่เสาแรกเฉยเลยครับ
เนี่ยครับแล้วจังหวะที่สถาพรแดงศรีจะเตะแล้วไม่โดนครับโอ้แล้วจับบอลลงแล้วยิงเบียดตัวของทศพรศรีเรืองเข้าไปเลยครับเสาแรกตรงนั้นครับมีช่องอยู่แค่นั้นเลยครับ
ครับ บอลมาจังหวะนี้โยนเข้าไปหน้าประตูแล้วโหม่งมากโอ้โห เป็นประตูนะครับ
ดูอีกทีครับบอลเปิดของเจริญศักดิ์วงกรนะครับไปเสาไกลแล้วไม่มีผู้เล่นของการท่าเรือประกบอยู่เลยครับ
ยัดเข้าด้านในไปครับแล้วแม่โบนิยาพยายามจะตอกส้นให้เพื่อนแต่ว่าก็ติดอยู่ที่ทางแอริสซาริโฟวิชโดนสวนกลับแล้วครับแล้วตำแหน่งนี้ตรงนี้เหมือนจะไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับครับดูครับไปได้หรือเปล่าแล้วมีบรัสทาลีอยู่ด้วยเหมือนกันแล้วยิงลูกนี้เข้าประตูครับจังหวะสวนกลับของสมุทรปราการ
เนี่ยครับไม่ล้ำตรงนี้แน่นอนครับ แล้วมาเช็คตรงจังหวะเปิดของเจริญศักดิ์ให้กับทาเดลี่ ไม่ล้ำเหมือนกันครับโอ้ ใสๆเลยครับประตูนี้ของสมุทรปราการครับ
สุพนัน จ่ายมาครับเอาครับเจริญศักดิ์มีพื้นที่ลากจี้ครับสับขอหลอกหนึ่งทีแล้วครอสลูกนี้ได้อีกทีครับเรียบร้อยเลยครับตีไข่แตกแล้วครับ1-2บาลอสตาเดลี่ ศีรษะดีเหลือเกินครับมงแบบโอ้โหสมพรยศบอก มันไม่ทันจริงๆครับเพราะว่า มงแบบจ่อๆเลย
ยังเก็บได้ครับโตติยังไปต่อ คือหลังมาเจริญศักดิ์เปิดโค้งมาได้โหม่งลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับจังหวะเข้าทำของสมุทรปราการและเป็นคนนี้ครับประตูที่ 20 บรอสทาเดลี่
นี่ฮะจังหวะไถไปของโตติ กลับมาให้กับเจริญศักดิ์ครอสเข้ามาตรงนี้นี่ครับ โฉบหน้าศิลาศรีกำปังเข้ามาหม่งเข้าไปสวยงามเหลือเกินครับ
เข้ามาครับอยู่ที่ ทาเดลี่ตอกส้นให้สวยมากครับมาแล้วครับเจริญศักดิ์มองข้างในเปิดมาแล้วแปะตรงนี้ก็เรียบร้อยสิครับโอ้โหธีรพลยอดเย้ยครับแทบบินเข้าไปง่ายๆเลยครับ
นี่ฮะเข้ามาตรงนี้เปิดอ้อมมาชูมือขอแล้วโอ้โหตรงนั้นไม่มีใครประกบแล้วครับหลุดตำแหน่งไปแล้วครับทางศิลาศรีกำปังตามไม่ทันครับ
ซาลิโฟวิชครับ เปิดมาลูกนี้ได้โขกแล้ว 1-0 เลยครับโอ้โห สมุทรปราการซิตี้ครับขึ้นนำ 1-0 จากอาริส ซาลิโฟวิชครับนาทีที่ 24 ของการแข่งขันครับ
ดูครับจังหวะเปิดส่งสัญญาณจังหวะนี้ของเจริญศักดิ์วงกรครับเปิดมาแล้วเสาแรกครับโฉบถอยมาหม่งครับ
เปิดโค้งให้เจริญศักดิ์ในกรอบเขตโทษแล้วทันด้วยครับเจริญศักดิ์หักมาแปะลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหไวเหลือเกินแล้วคู่นี้อีกแล้วครับเจริญศักดิ์วงกรส่งให้บรอสตาเดลี่หนีเป็น 23 ประตูในไทยลีกแล้วครับ
บอลยกมาตรงนี้เจริญศักดิ์ มองในแป๊บหนึ่ง cut back กลับมาแล้วแปด้วยซ้ายครับ
เจริญศักดิ์ดวลกับวิทยา มีปอปิชามาชะลออีกคนนึงไปสิครับเจริญศักดิ์โอ้โหแล้วเปิดมาชัยวัฒน์ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ3-1ครับโอ้โห
ตามน้ำแบบไม่ต้องคิดครับ นี่ครับ จุดโทษแล้วแปสวนไปเลยครับหมดสิทธิ์ครับสุวัสดิ์ศรีโนไทย
มุดมาเนี่ยทั้งพรปีชาทั้งวิทยาไม่ทันแล้วดูครับชัยวัฒน์